ฮาวี่นะคะ ทาด้านในของถาดเค้กด้วยเนยเหลว ขณะที่ฮาวี่อุ่นเตา ชิปก็เทขนมปังป่นลงในถาด
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลยฮาร์วีย์อบเค้กหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของเจ้าบีเวอร์2ตัวค่ะ ตัวใหญ่ชื่อว่าฮาร์วีย์ส่วนตัวเล็กชื่อว่าชิปค่ะ วันหนึ่งนะคะ เป็นวันเกิดของฮาร์วีย์ขึ้นมาค่ะ แล้วเขาก็ไม่มีเค้กค่ะ เขาก็เลยต้องไปหาสูตรลับในห้องครัวนะคะ แล้วก็ทำมันขึ้นมาเอง เราไปดูนะคะว่าการทำเค้กเนี่ยมันจะยากไหม ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย ก๊อกก๊อกใครนะมาเคาะหน้าต่างของห้องฮาวิแต่เช้าตรู่ ชิปเพื่อนของเขานั่นเอง เขามาอวยพรวันเกิดให้กับฮาวิตรงนี้นะคะ ข้างล่างก็จะ knock เคาะ window หน้าต่าง friends เพื่อน birthday วันเกิดค่ะ ทันใดนั้นฮาวิก็นึกขึ้นมาได้ว่าในบ้านไม่มีอะไรไว้เลี้ยงชิฟเลย แน่นอนเขาจะต้องอบเค้กวันเกิดนะคะ ฮาวิก็ต้องไปหาชามกระทะช้อนค่ะ แล้วก็ชิปก็พบตำราอาหารของฮาวินะคะ มันมีสูตรทำเค้กวันเกิดที่อร่อยที่สุดในโลกค่ะ แล้วเขาก็เริ่มเตรียมส่วนผสม อันดับแรกนะคะ ละลายเนยในกระทะ แล้วเขาก็เตรียมขนมปังป่น แปรงทาขนมปัง และถาดเค้กค่ะ ฮาวินะคะ ทาด้านในของถาดเค้กด้วยเนยเหลว ขณะที่ฮาวิอุ่นเตา ชิปก็เทขนมปังป่นลงในถาดเค้ก และก็เขย่าถาดให้ทั่วจนขนมปังป่นติดเนยค่ะ แล้วก็เริ่มทำเค้กตอกไข่2ฟองลงในชาม ชิปเติมน้ำตาลค่ะ แล้วก็หยิบเครื่องผสมอาหารไฟฟ้าหรือว่า Electric Mixer นะคะออกมา ฮาวิตีไข่กับน้ำตาลให้ขึ้นฟูค่ะ แล้วก็เติมส่วนผสมเทนมเนยเหลวผสมกับแป้งที่ผสมไว้แล้ว ชิปเทแป้งวานิลาและผงฟูจากชาม ใบเล็กตามลงไปนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เทลงถาดอบนะคะ แล้วก็เอาเข้าเตาอบค่ะ ทั้งสองตัวก็เฝ้านะคะ ดูเค้กที่กำลังขึ้นฟู โอ้ ตอนนี้ครัวเลอะไปหมดเลยนะคะ ก็ต้องมาช่วยกันเก็บล้างทำความสะอาด เค้กเสร็จแล้วค่ะ ต้องรอให้มันเย็นซะหน่อยนะ แล้วก็ค่อยกิน โอ้ แต่นเต้นน่ากินไหม แล้วก็มาจัดโต๊ะกันนะคะ แต่ตอนที่ทั้งสองกำลังจะตัดเค้กกระดิ่งประตูก็ดังขึ้น โอ้ Happy birthday to you ค่ะ มีคนมาเยอะมากๆเลย โชคดีที่ทั้งคู่อบเค้กไว้นะคะ เลยมีให้กินกันเหลือเฟือ และมีสูตรเค้กของฮาวิอยู่ด้านหลังด้วยล่ะค่ะ ก็เป็นเรื่องราวน่ารักแล้วก็สูตรเค้กทำได้จริงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ